สวัสดี ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับพบกับ เรื่องคำบุพบทนะครับอีกครั้งหนึ่งตอนนี้วันนี้จะเป็นการจบเรื่องนะครับอ่ะเราดูที่หน้าจอเลยนะครับหน้าจอก็คือ ชนิดของคำบุพบทเนี่ยเราแบ่งเป็นทั้งหมด เจ็ดชนิดด้วยกันนะครับเจ็ดชนิดเนี่ย เริ่มจากบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่บอกความเป็นเจ้าของบอกผู้รับผล บอกความมุ่งหมายบอกความเกี่ยวข้องบอกสาเหตุและบอกเวลานะครับทั้งหมดด้วยกันเจ็ดชนิด บุพบทคือคำที่นำหน้าคำนามและคำสรรพนามทำให้คำนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นในการสื่อสารนะครับเรียกว่าคำบุพบท อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ทำแบบทดสอบกันนะครับในเรื่อง <coughs> คำบุพบทนั่นเองนะครับวิเคราะห์ชนิดและคำในประโยค เริ่มจากแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับนักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำบุพบทในประโยคทำในแบบฝึกหัดตามได้เลยนะครับในฝึกหัดจะมีนะครับเปิดตรงนี้ตามได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งในหลวงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยในวันขึ้นปีใหม่ แก่เป็นบุพบทประเภทใดหนึ่งในเจ็ด หนึ่งในเจ็ดเนี่ยก็เขียนมานะครับคือคำว่าอะไร นะครับซึ่งเป็น นะครับ ข้อที่สองครับ เช่นเดียวกันใช้โจทย์เดียวกันนะครับใช้โจทย์เดียวกันกับข้อหนึ่ง ข้อที่สามครับสาม สี่ใช้โจทย์เดียวกันนะครับบ้านพักของเราอยู่บนภูเขาซึ่งมีทิวทัศน์งดงามมาก นะครับตรงนี้สามกับสี่จะ ใช้โจทย์ข้อเดียวกันครับตอนนี้ก็บอก ข้อสี่เช่นเดียวกันครับบ้านพักของเราอยู่บนภูเขาซึ่งมีทิวทัศน์งดงามมาก ต่อไปครับข้อที่ห้าครับคุณพ่อปลูกต้นชมพู่ไว้ริมรั้ว นะครับ คุณพ่อปลูกต้นชมพู่ไว้ริมรั้ว อ่ะตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า ครั้งต่อไปนะครับเราจะมาเฉลยเฉลยแล้วก็จะขึ้นบทเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนนะครับทบทวนนะครับ อ่านะครับ บุพบทนะครับมีทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันทำหน้าที่ บอก วางไว้หน้าคำนาม และคำสรรพนาม นะครับวางไว้หน้าคำนามและคำสรรพนาม นะครับ เพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นๆในประโยค บุพบทใช้บอกความหมายหมดเจ็ดลักษณะนะครับวางไว้หน้าคำนามสำหรับเรื่องคำบุพบทนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกัน เรื่องต่อไปนะครับติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับสวัสดีครับ